สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ เราก็จะมาให้ดาวโจนส์นะคะคืนนี้ ตัวนี้ก็ฟันที่สามนะคะ ฟันสามค่ะ ฟันสามรองสองนะคะ นะ อากาศเย็นหนาวเปลี่ยนอากาศอีกแล้วนะคะ นะ อากาศเปลี่ยนอีกแล้วนะคะร่างกายปรับตัวจะไม่ทันนะคะ ตัวนี้สิบบนแม่นๆนะคะ จัดให้แปดชุดเด่นๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ร่างกายไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะตัวนี้ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะผิดถูกนะคะ มีผิดบ้างมีถูกบ้างนะคะตัวนี้อย่าว่ากันนะคะ มันคือแนวทางนะคะแนวทางนะคะ เราก็มาลุ้นด้วยกันแล้วกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ลุ้นกันค่ะนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านค่ะบ๊ายบาย